เปิดตัววันนี้ค่ะ
น้องเนยวันนี้งานเปิดตัวดีใช่ไหมคะชอบไหมคะรูปน้องเนยเต็มไปหมดเลยใช่ไหมคะ นี่ วันนี้น้องเนยมาในคอนเซ็ปต์ของแม่หมอน้องเนยนะคะ ก็คือน้องเนยแบบร่ายเวทมนต์แห่งความสุขความโชคดีกับทุกคนเลยใช่ไหมคะน้องเนยร่ายเวทมนต์ให้ทุกคนดูหน่อย นี่เพราะว่า จิวเวลรี่แล้วก็ของขวัญทุกชิ้นนะคะ น้องเนยร่ายเวทมนต์หมดแล้วใช่ไหมคะเพราะว่ามันมีพวกมีทุกคนจะได้โชคดีใช่ไหมคะ ใช่ จะได้เฮงๆปังๆเหมือนน้องเนยเนาะ ปังๆไปเลยโอเค
ให้พูดถึงคอลเลกชันนี้หน่อยค่ะว่าเป็นยังไงบ้าง
ใช่ค่ะก็คอลเลกชันนี้แบบตั้งใจทำมาเป็นคอลเลกชันจริงๆ เรามีทั้งสองคอลเลกชันเลยนะคะ ก็คือตอนต้นปีอะทำกับน้องเนยแล้วก็นี่เราทำคอลเลกชัน Butter Tarot ค่ะ ก็คือแม่หมอน้องเนยนั่นเองใช่แล้วค่ะ ก็เป็นคอลเลกชันที่น้องเนยเนี่ยเป็นแบบไพ่แต่ละใบ ก็คือต้องมีสะสมกันให้ครบทุกใบเลยใช่ไหมคะน้องเนย
ใช่
นี่น้องเนยก็คือมีเยอะมากแล้ว ตอนนี้ถ้าเกิดว่าน้องเนยใส่สร้อยข้อมือทั้งหมดก็คือถึงศอกแล้วตอนนี้ แล้วก็จริงๆมีอีกคอลเลคชันหนึ่งด้วยก็คือ Butterful Bear ค่ะ อยากให้ทุกคนมีแบบ อ่าน่ารักมากๆเป็นแบบน้องเนยเหมือนอันนี้ที่พวกเราใส่น้องเนยโชว์เสื้อหน่อย นี่ Yummy Tummy นะคะ ก็คือที่เห็นไม่ใช่พุงใช่ไหมคะน้องเนย ไม่ใช่ L S ขนาดนี้ใช่ไหมคะเอา
ชอบนะคะ
ใช่ดีกันก่อนดีกันดีกันโอเคโอเคดีกันโอเคค่ะ ก็มีน่ารักมากเหมือนที่สาใส่อันนี้นะคะ นี่ก็คือจดชื่อใช่ไหมคะน้องเนยแบบนี้จดชื่อใช่ก็คือเป็นแบบท่าทางน่ารักน่ารักของน้องเนยนะคะ ก็มีให้สะสมกันนะคะ ก็ฝากทุกคนฝากติดตามหน่อย แล้วก็มีอันนี้ Secret Item ใช่ไหมคะน้องเนยที่เราเพิ่งเปิดตัวด้วย ก็จริงๆอันเนี้ยมีจำนวนจำกัดมากๆ ก็รอบที่แล้วโซเอาเร็วมากรอบนี้น้องเนยบอกพี่ว่าจะโซเอาเร็วกว่าเดิมใช่ไหมคะ นี่ก็คือจะฝากทุกคนด้วยนะคะหวังว่าคอลเลกชันนี้จะเป็นหนึ่งใน everyday look ของทุกคน แล้วก็ใส่แล้วจะได้นึกถึงน้องเนยตลอดใช่ไหมคะ นี่เพราะว่าน้องเนยน่ารักดีในทุกวัน ทุกคนเลยต้องมีใส่ในทุกวันใช่ไหมคะ นี่สวยจะได้สวยแบบน้องเนยใช่ไหม เออ
แล้วเอ่อคอลเลกชันเนี้ยค่ะ นอกจากจะมีเครื่องประดับอย่างที่เห็นเมื่อกี้ก็คือมีกระเป๋า แล้วก็คือมีอะไรบ้างคะเสื้อกระเป๋าก็คือยังไงบ้าง
อ๋อมีของอะไรบ้าง โอเค น้องเนยมีเสื้อใช่ไหมคะ แล้วก็
มีมีแขนเสื้อ
แล้วก็มีกระเป๋า น้องเนยสะพายให้ดูหน่อยได้ไหมคะว่าน่ารักแค่ไหน นี่ โชว์หน่อยค่ะ สวยมาก ให้นางแบบโพสจะสวยที่สุดเลยค่ะ แล้วก็มีที่น้องน้องเนยใส่อันนี้นะคะ ก็เป็นฟิลลี่เป็นผ้าพันแล้วก็เหมือนที่สาธิตของด้านหลังอย่างนี้ น้องเนยก็ผูกข้อมือได้สวยๆแล้วก็ มีใบนี้อีกใบหนึ่งนะคะ ก็คือทุกไซส์เลยให้ทุกคนได้สะสมน้องเนยใส่โชว์ใบนี้ ให้ดูนิดนึงได้ไหมคะ เยอะเยอะแต่น้องเนยขายของเก่งใช่ไหมคะเอ
ได้เลย
อ นี่เสื้อนะคะ นี่มีทุกแบบน้องเนย น้องเนยไหวไหมไหวไหม
ใส่เสื้อด้วยได้ไหม ใส่เสื้อได้ไหม
ได้ไหมโอเค เออ น้องเนยขายของเก่งจังเลย
น้องเนยชอบอันไหนเป็นพิเศษคะ ชอบหมดเลย อันนี้คือของมีจำนวนจำกัด
ทุกอย่างมีจำนวนจำกัดนะคะ
ใช่ไหมคะ
ถ้าเกิดว่าใครพลาดไปหมดแล้วหมดเลยนะคะ ก็รีบมาอุดหนุนกันนะคะ ก็ต้องขอบคุณทุกคนที่อุดหนุนคอลเลกชันแรกจนเรามีคอลเลกชันนี้เนาะก็จริงๆ ตั้งแต่ตอนถ่ายแบบแล้วน้องเนยก็แบบสู้มากเพราะว่าเพิ่งบินกลับจากต่างประเทศเลย แล้วก็บินตรงมาเลยใช่ไหมคะน้องเนย น้องเนยเก่งมาก แล้วก็แบบรู้ว่าน้องเนยเหนื่อย แต่ว่าน้องเนยสู้มากก็ฝากคอลเลกชันนี้กับทุกคนด้วยนะคะ
ยังไงให้ฝากช่องทางการเอ่อ อันนี้ค่ะว่าซื้อทางไหนได้บ้าง
ได้เลย น้องเนยหนักไหมคะเนี่ย ไม่หนักโอเคได้เลยค่ะ
ไม่นะ
ก็ฝากคอลเลกชันนี้นะคะ ตอนนี้เรามีที่ เรามีฝากคอลเลกชันนี้ด้วยนะคะ เรามีที่รวิภา flagship store สยามสแควร์ flagship ใหม่ล่าสุดใหญ่ถึงสามชั้นเลยนะคะ แล้วเดี๋ยววันนี้น้องเนยจะขึ้นถึงสามชั้นเลยใช่ไหมคะ น้องเนยเราคุยกันว่าขึ้นเลยเหรอเดี๋ยวน้องเนยจะไปชั้นสามใช่ไหมคะ อ่า โอเค ก็คือมีสาขาที่รวิภา flagship store นะคะ แล้วก็ยังมีช่องทางออนไลน์ทางเว็บไซต์ ดับเบิลยู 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 ดอท รวิภา ดอท คอม อันนี้เราส่งไปทั่วโลกเลยนะน้องเนยรู้ยังส่งไปทั่วโลกเลยไหม ใช่ เพราะว่าคนรักน้องเนยอยู่ทั่วโลกก็ใครสั่งผ่านเว็บไซต์รวิภา ดอท คอม นะคะ หรือทางไลน์เดี๋ยวเราจะส่งไปทั่วโลกให้หามาหมีพ่อหมีทุกคนเลยค่ะ นะคะฝากคอลเลกชันนี้ด้วยนะคะ
ค่ะ
อ่ะ
อ่ะสุดท้ายนี้ให้น้องเนยทำท่าไล่คาถาป้ายยา
อ่าน้องมาน้องเนยเดี๋ยวพี่ถือให้ก่อน
ให้แฟนๆมาซื้อคอลเลคชันนี้หน่อย
เดี๋ยวแต่แต่วันนี้น้องเนยเป็นแม่หมอใช่ไหมมีเลขไหมคะเลข
ให้น้อง ต้องบอกเลข
มีเลขไหม
ให้น้องเนยบอกเลขดีกว่า
สี่
มามา
แปดแปด แปด
เก้า
หก
ห้า
สี่สามสอง
สองหนึ่งถูกเลขเลย
โอเคค่ะ
ไล่หมดไล่หมด ขอลูกแก้วหน่อย ขอนี่เราลูกแก้วมาหน่อย น้องเนยต้องไล่หมด เดี๋ยวเอาลูกแก้ว น้องเนยก็ จึ๊บ